สวัสดีครับ อยู่ผมอ้วนดั้มสล็อตเลยครับ <laughs> โอ้วันที่สี่ของการทำทางครับ วันที่สี่ของการทำทางลงไปเอา บ่อนู่นนะครับ ยังไม่สำเร็จครับฝนตก อ่าภารกิจของเรา ยากมากเลย เอาเดี๋ยวเปลี่ยนมือกล้องครับเปลี่ยนมือกล้อง
Oh, come on.
ไปทางทาง
Like this. อ่ะมาเบิ้งครับเมื่อนี่ เมื่อที่สี่ของการเฮ็ดงานครับ หลังจากที่ฝนตกไปแล้วก็ได้หยุดงานไปสองมือครับ เราก็ได้มาเริ่มงานไหม นะครับเราก็มาเบิ่งกันว่า มันจะขึ้นไหววะครับเมื่อเนี่ยทาง เนืดครับทางเนืด สองสิบฝาเกียรติครับสองสิบฝาเกียรติเมื่อเนี่ย เราก็จะมาเบิ้งทางเนืดๆครับเบิ้งสองสิบเจียวอยู่บ่ครับเมื่อเนี่ย โอเคครับทาง อู้นบักเจน่าบักอ้วนครับ เจน่ามันชื่ออีกชื่อหนึ่งมันชื่อบักอ้วนครับอีกชื่อหนึ่งชื่อเจน่าครับ ต้นครับเตรียมตัวแล้วครับเตรียมแล้ว กำลังจะถอยเอาดินครับ เจ้าคุณปู่เจ้าคุณปู่ แต่ไม่ดังครับเจ้าคุณปู่ เอามาดูครับรถป๋าเกียรติ สองร้อยสิบแรงม้า ขึ้นทางเนิดจะรอดไหม ไม่มีปัญหาครับรถป๋าเกียรติสองร้อย สิบ ผ่านไปได้ด้วยดี เดี๋ยวเรามารุ้นเจ้าคุณปู่นะครับ จะถอยลงเอาดิน ทางมีเนิร์ดครับช่วงนี้ครับเนิร์ด เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ป๋าภัยครับป๋าภัย เป็นผู้ควบคุมงานวันนี้หลานชาย คนโปรดครับเป็นโชเฟอร์ มือกลองครับนำหลายอาชีพครับไอ้อ้วนเจน่าเนี่ย มือกลองรถแห่ครับ ตีกลองก็เป็น ช่วงนี้ ติดโควิดครับ รถแห่ไม่มีงาน เลยต้องมารับจ็อบ ตาตัวเองครับขับรถ ดำ เดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนขึ้นปากบ่อดินเนิดๆจะไหวไหมเจ้าคุณปู่ของเรา ขาภัยปกติเราจะมีย่าม พระนะครับวันนี้สงสัยไม่ได้เอามา เป็นเอกลักษณ์ของแก สังเกตดูที่สีรถกันแล้วกันนะครับ ถ้ามากับพระนุ่นจะสอบความเรียบร้อย ให้หลาน ระวังนะป๋าระวังนะป๋า ระวังหัวนะป๋านะ อาจารย์น็อตครับกับแมคโคร อารมณ์ดีครับอาจารย์น็อต ใจเย็น นิ่ง เอาเราเห็นอย่างนะป๋านะโอ้ยเห็นแต่ตัวเนี่ย ความพร้อมครับของรถ ตัวตัวอย่างตอนนี้เนาะบัด โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้ว สั่งหลานเอาไว้เลยมึงเหยียบเต็มที่ไปเลยไอ้อ้วน ไม่ต้องยั้ง เดี๋ยวเสียชื่อป๋าหมด <laughs> ตอนนี้ตากับหลานนะครับดูสังเกตดูที่ คุณนะครับ น่าจะใกล้เคียงกันครับ เหมาะสมครับ ตากับหลาน กำลังเตรียมงานกันอยู่ครับ ว่าจะกลับยังไงจะขึ้นเหลี่ยมไหน ตากำลังติวเข้มเลยครับ หลานชายก็ เหงื่อตกแล้วครับวันนี้ ร้อน อ้าวอบอ้าวแล้วก็เจอกับดินเนืดๆเจอหลานเจอตา ติวเข้มอย่างนี้ ขึ้นไม่ได้ครับโดนดูครับวันนี้ระวังเอาไว้ นั่นกันล้นมาเตรียมแล้ว ฮีโน่สองร้อยสิบฝาเกียรติ เข้าไปแคะดินแซะดำ รอเลย ช่วงที่ระหว่าง รอดินนะครับเดี๋ยว เราจะ ลุ้นกันเจ้าคุณปู่ จะผ่านไปได้ไหม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องน้องใหม่ ไอ้อ้วน อีกชื่อหนึ่งเทน่าครับ เทน่าที่มาของชื่อมันก็คือสมัยก่อนครับ แม่สมัยแม่เป็นสาวๆครับ หลงไหลในรถจักรยานยนต์หรือบ้านผมเรียกรถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับ รุ่น Honda เทน่ากำลังฮิตเลย นะครับเป็นความใฝ่ฝัน อยากจะได้มาก พอมีลูกมาครับ ตั้งชื่อซะเลยครับ เทน่าครับ อ้วนนั้นคือดูจาก รูปร่างหรือน้ำหนักของมันครับ มาเรียกมันทีหลังว่าอ้วน แต่ชื่อจริงๆมันมีครับชื่อเทน่าครับ มารอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้ว รอสัญญาณครับ จานน็อตเทไปพุ่งจีสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะขึ้นไหวไหม ดินเนิดๆครับขึ้นทางชัน โอ้โหดูควันครับโอ้โห ไหวไม่ไหวอึดอึดอึด โอ้ควันกระหมงจงเชงครับ ผ่านไปได้ครับหนึ่งรอบ